สบายดี สวัสดีค่ะ พี่พี เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนะคะ แล้วก็ต่างประเทศด้วย อ้อ เที่ยง กำลังบ่ายๆเนาะทุกคน อ่า วันนี้เราจะมา
มันเราไปเสียที่เธอ
เราจะมาพูดเรื่อง อ่า มีคอมเมนต์หนึ่งเนาะ คอมเมนต์ว่า อ่า ที่หนูน้อง ที่หนูร้อง ไอ้อะไรนะ ที่น้องขวัญลงคลิปไปว่า คนลาว หนุ่มลาวสามคนที่โดนจับ เพราะว่าไปปล้นแท็กซี่ใช่ไหมคะทุกคน ใช่ มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะคะ ที่บอกว่าบางคนก็คอมเมนต์ว่าเขาคงไม่มาทำงานหรอก เขาคงจะมาทำแบบนี้มากกว่า แล้วก็คอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าเขาคงขี้เกียจทำงาน ก็เลยตัดสินใจมาทำแบบนี้ บางคนก็บอกว่า หนุ่มลาวคนนี้อาจจะคิดน้อยไปหน่อย อ่า คือพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนน่ะ ก็มีหลายมุมมองเนาะ หลายความคิดเห็นหรือว่าหลายแง่ที่คน อ่า หนุ่มลาวคนนั้นเขาทำ ก็มันก็จะสื่อให้เห็นว่าเราเป็นคนยังไง เป็นคนขี้เกียจ เป็นคนขยันอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันมีหลายคอมเมนต์นะทุกคน แต่สำหรับน้องขวัญเนาะ คิดว่าเขาคงไม่ได้ขี้เกียจหรอก แต่ว่าเขาคือเราตัดสินใจมาประเทศไทยอย่างน้องขวัญเนาะ ตัดสินใจมาทำงานที่ประเทศไทยก็คือตั้งใจที่จะหาเงิน อืม แต่หนุ่มลาวสามคนนั้น เขาก็ตั้งใจที่จะมาหาเงินเหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกว่าไม่มีงานทำ อันนี้น้องขวัญไม่เชื่อว่ามันไม่มีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนไทยน่ะ ถ้าเราไม่มีบัตร เอ็ม โอ ยู หรือว่าพาสปอร์ต อย่างแรกก็ต้องมีพาสปอร์ต ถ้าเราไม่มีพาสปอร์ตน่ะ เขาก็รับอยู่ แต่ถ้าเราไม่เลือกงาน มันก็มี แต่ถ้าเราเลือกงาน หรือว่าเราทำงานไม่ดีอย่างเงี้ย เขาก็ไม่เอา เพราะว่าคนไทยเขาชอบคนขยัน สะอาด แล้วก็ไม่ลักเล็กขโมยน้อย อ่า คนไทยก็ประมาณนี้เนาะ แต่น้องขวัญก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่า เออ คนไทยเขาชอบอะไรยังไง แต่ด้วย อ่า ประสบการณ์ที่น้องขวัญอยู่ประเทศไทยมานาน น้องขวัญไปเจอเจ้านายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อ่า คือเจ้านายบางคนก็ ก็เออ แบบ ร้อยทั้งร้อยก็คือชอบคนขยัน ไม่เกียจค้านกับหน้าที่ที่เขาวางไว้ ถ้าสมมุติว่าไปทำงานร้านอาหารเนาะ เรารู้อยู่แล้วแหละว่าต้องเจอคนหลายๆคน หรือว่าเจอพ่อค้าแม่ค้า หรือว่าเจอลูกค้าที่เข้ามารับประทานอาหาร หรือว่ามาอะไรก็แล้วแต่อยู่ในร้าน เราก็ต้องต้อนรับอย่างดี บริการดี บริการดี ทำงานดี ขยัน ไม่แอบไปนั่งพัก ไม่แอบไปเล่นโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนมันต้องมี มัน มันต้องมีข้อห้ามแหละในร้านอะ คือน้องขวัญไม่ได้ ไม่ได้ ไม่เคยทำงานร้านอาหารนะ แต่ว่าน้องขวัญก็พอจะรู้อยู่ว่ากฎของเขามันมีอะไรบ้าง มันมีทุกร้านแหละ แต่อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะทำตามกฎเขาไหม บางทีไปทำงานเนาะ หนูน้องน้องขวัญเห็นนะ แบบว่าทำงานคือญาติๆน้องขวัญนี่แหละ คือไปทำงานร้านอาหาร แต่ว่าเล่นโทรศัพท์ตลอด แล้วทีนี้ก็ไปได้ยินคนอื่นพูดให้ว่า เออ เล่นโทรศัพท์ คุยโทรศัพท์อย่างงู้นอย่างนี้ ไม่พอใจ ก็คิดอยากออกนะทุกคน คือ คือแบบว่าเขาน้อยใจว่าคนอื่นน่ะพูดให้เขา แต่ทำไมเราไม่มองตัวเองว่าเราทำอะไรผิด ทำไมเขาถึงพูดให้เรา ใช่ไหม เราต้องมองดูตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าคนอื่นมาพูดให้แล้วแบบเครียดแล้วแบบน้อยใจ แบบมีแต่คนว่าให้เราอย่างงู้นอย่างนี้ มันไม่ใช่นะ ถ้าเราไม่ทำผิด มันไม่มีใครที่จะมาพูดหรอก จริงๆ ที่ไหนก็ได้ อันนี้ อยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าเราไม่ทำผิดหรือว่าเราไม่แบบแอบไปเล่นโทรศัพท์ ไปคุยกับแฟน ไปอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีทุกๆคนเป็นพนักงานเหมือนกัน พอเห็นคนนี้นั่ง อ่ะ แล้วทำไมมานั่งได้ ลูกค้าก็เยอะอย่างเงี้ย อันนี้พูดในมุมมองที่อยู่ร้านอาหารนะ ถ้าเราไม่ไม่ ถ้าเราไม่ขยัน ถ้าเราไม่อดทน อยู่ที่ไหนก็ไม่ได้นะทุกคน ก็หนุ่มลาวคนเนี้ย หนุ่มลาวสามคนเนี้ย เขาไม่ได้ตั้งใจมา หรือว่าไม่ได้อยากจะมาทำงานหรือเปล่า อันนี้คือในความคิดน้องขวัญก็คือเขาก็มาทำงาน แต่ด้วยความที่แบบเป็นผู้ชายเนาะ งานก็ค่อนข้างจะหายากหน่อย มันไม่เหมือนผู้หญิง ผู้หญิงอะเข้างานบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้หมด ถ้างานผู้ชายนี่ค่อนข้างที่จะแบบ ถ้าเราไม่มีเพื่อน เราไม่มีใครรู้จักเงี้ย งานก็ยากหน่อยนะทุกคน แต่เราก็ต้องสู้หางานให้ได้ ไม่ใช่ว่ามาทำแบบนี้ อันนี้คือตัวอย่างไม่ดีของคนลาวทุกๆคนที่มาทำงานประเทศไทย นี่คือตัวอย่างไม่ดีเลย ก็ฝากนะคะทุกคนที่ฝากพี่ๆ อ่า เพื่อนๆทุกคนที่มาทำงานประเทศไทยหรือว่ากำลังจะมาเนาะ ก็ให้คิดแล้วก็ไตร่ตรองดีๆก่อนว่าเราจะทำงานนี้ได้ไหม เราจะอดทนได้ไหม เราจะสู้กับงานนี้ได้ไหม หรือว่าวางแผนก่อนว่าจะมาทำงานที่ไหนอยู่ที่ไหน ไม่ใช่ว่ามา มาปุ๊บไม่รู้จะอยู่ที่ไหน ห้องก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย คือไม่วางแผนก่อนมันก็ไม่ได้ เพราะว่านี่ก็มันไม่ใช่บ้านเรา มันอยู่คนละบ้านคนละที่กัน อยู่ประเทศไทยกับประเทศลาวมันไม่เหมือนกัน มันต่างนะคะ ฝากพี่ๆ ฝากเพื่อนๆที่อยากจะมาทำงานก็ให้มีงานทำก่อนแล้วค่อยตัดสินใจมานะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่คือเอาตัวเองรอดถึงจะอยู่ได้ เลี้ยงตัวเองรอดถึงจะอยู่ได้ ถ้าคนโสดนะ ถ้าคนที่มีคู่ก็ช่วยเหลือกันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวคลิปนี้น้องขวัญก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้า หรือว่าคลิปวิดีโอหน้าเนาะ ว่าน้องขวัญจะอัปเดตอะไร พูดเกี่ยวกับอะไรเนาะ ถ้าพี่ๆคนไหนไม่ชอบหรือว่าน้องขวัญพูดอะไรผิดก็กราบขอโทษขออภัยในคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าน้องขวัญก็พูดไทยก็แบบค่อนข้างที่จะแบบไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ ถ้าไม่ชอบหรือว่าอะไรก็เข้ามาเขียนในคอมเมนต์หรือว่าติ ติน้องขวัญหรือว่าสอนแนะนำน้องขวัญก็ได้ น้องขวัญจะเอาไปปรับปรุงนะคะทุกคน โอเค คลิปนี้น้องขวัญก็ฝากเข้าไปกดไลค์ ซับสไครบ์ และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องขวัญ และก็สำคัญก็คือ อย่าเลื่อนผ่านโฆษณาน้องขวัญนะ น้องขวัญก็ขอบคุณมาก ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ